สวัสดีครับผม black bull diy นะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิว กบใส่ไม้ไฟฟ้านะครับผม ของยี่ห้อ maktec นะครับ MT หนึ่งเก้าหนึ่ง นะครับผม ขนาดความกว้างใบมีด แปดสิบสอง มิลนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาเปิดดูข้างในกันเลยนะครับว่าข้างในเขาจะมีอะไรกันมามั่งนะครับ ครับเปิดกล่องมาแล้วเขาก็จะแถมอุปกรณ์เสริมมาให้สี่ตัวนะครับผม ซึ่งอย่างแรกก็มี เป็นไกด์นะครับผมไกด์สำหรับนำใส่ไม้นะครับ ครับอย่างต่อไปก็เป็นตัวตั้งกบนะครับ ครับแล้วก็ เจ้าตัว ตัวรับใบกบนะครับผมซึ่งเป็นเหมือนกับตัวตั้งองศานะครับเวลาเรารับนะครับผม ครับอย่างต่อไปก็ ประแจบล็อกนะครับ เขาจะมีประแจแถบให้หนึ่งตัวนะครับผมสำหรับ ขันน็อตเพื่อถอดใบ ใบกบออกมารับมานะครับหน้าตาตัวเครื่องก็จะประมาณนี้นะครับผมพลาสติกค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นตัวปรับความลึกบางของใบมีดนะครับผม หมุนไปทางขวาก็จะกินไม้ลึกขึ้นนะครับหมุนทางซ้ายก็จะกินไม้บางลงนะครับ ครับผมส่วนนี้ก็เป็นสวิตช์นะครับผมสวิตช์ปิดเปิดนะครับผมแล้วก็เป็นตัวล็อกสวิตช์นะครับ ครับสเปคเครื่องก็ตามนี้เลยนะครับผม สองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับผมแปดร้อยวัตต์ หนึ่งหมื่นหกพัน รอบต่อนาที ครับส่วนทางด้านขวาก็จะมีช่องไขไม้อยู่ทางด้านขวานี้นะครับ แล้วก็จะมีช่องสำหรับเปลี่ยนถ่านนะครับ ครับส่วนใต้ท้องก็จะประมาณนี้นะครับมีร่องลบมุมไม้หนึ่งร่องนะครับ แล้วก็มี สองใบมีดนะครับ ครับเดี๋ยวเราจะมาลองฟังเสียงเครื่องกันดูเลยนะครับผมเออผมลืมบอกท่านผู้ชมไปนะครับเจ้า maktec ตัวนี้นี่เป็นงาน Make in ไต้หวันนะครับผมเกรด ดับเบิล เอ นะครับ ครับเดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงเครื่องกันดูเลยนะครับ ครับสำหรับเสียงเครื่องก็จะประมาณนี้นะครับ ครับผมคลิปนี้ผมขอไม่ใส่ไม้ให้ดูนะครับผมเนื่องจากสถานที่ไม่อำนวยนะครับผมก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ แต่จากการที่ลองใช้ดูแล้วก็ผลก็เป็นที่น่าพอใจนะครับผม ครับผมก็เรียบเนียนดีนะครับผมก็ส่วนเป็นร่องอะไรนี่ก็เป็นที่ฝีมือเองนะครับผม ครับก็เป็นที่น่าพอใจนะครับสำหรับเจ้ากบไม้ตัวนี้นะครับผม ครับสำหรับ ช่างไม้ช่าง ดี ไอ วาย นะครับผมควรจะมีติดไว้นะครับผมก็ราคาก็ไม่สูงมากนะครับผมพอจะพอที่จะ จับต้องได้นะครับ ครับผมคลิปนี้เป็นไงบ้างครับถ้าชอบถ้ามีสาระยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง black bull diy ต่อไปนะครับผม ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ